สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ ยี่สิบแปด ตุลานะคะ วันนี้ก็หลังจากที่ไปทำธุระให้เพื่อนสามีเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็คือได้กระเป๋าเงินคืน แล้วก็ได้โทรศัพท์คืนค่ะนะคะ เดี๋ยวจะมีปัญหาตามมาอีก เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะพี่ๆ โอ้ยหนึ่งหมื่นพันกว่าเรื่อง ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวพลอยกำลังจะ อ่า เอาของ welcome นะคะ มาให้ลูกค้าก็คือเดี๋ยวพลอยจะขึ้นไปจัดห้องด้านบนนะคะ วันนี้ลูกค้าเข้าตอนบ่ายสาม ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสองนิดๆค่ะ ไป พี่ๆค่ะ อันดับแรกมาห้องนี้ก่อนๆแล้วกันนะคะ นี่ค่ะ มืดนิดนึงนะคะ พี่ๆค่ะ นี่ อันนี้ จะมา จัด อุ้ย ในส่วนของผ้าปูที่นอน โอ้ย เมื่อยหลายพี่ๆเอ้ย อันแล่นหน้าแล่นหลังมือนี่บ่ได้หยุดเลยค่ะ มีแต่งานให้ทำค่ะพี่ๆค่ะ นี่แหละชีวิต <laughs> เอ้ย active มากเลยชีวิตนะคะ พ่อยกำลังพับ อันนี้ พับผ้าขนหนูก่อนค่ะ
นี่แหละค่ะพี่ๆคะกลับมาจากธุระกับบ่ทันได้หยุดได้เซาค่ะ ได้มาทำกิจการของตัวเองก่อนนะคะ ก็หลังจากที่พาเพื่อนฝรั่งของเรานะคะ ไปโรงพักเพื่อไปรับโทรศัพท์คืน เพราะว่ามีพลเมืองดีของเรานะคะเนี่ยนะคะ เก็บโทรศัพท์ของเพื่อนสามีพลอยได้ค่ะ เราก็เลยต้องไปโรงพักนะคะ เพื่อไปรับโทรศัพท์คืน โชคดีมากๆเลยเนาะค่ะเนาะกลับมาแล้วก็เฮ็ดงานบ้านของเจ้าของค่ะพี่ๆค่ะนี่แหละค่ะบรรยากาศมาพับเป็ดพับนกพับโอ้ยพี่ๆค่ะหนึ่งวันพันเหตุการณ์ค่ะพี่ๆไปชมกันเลยจ้า
ก่อนแขกจะมานะคะ ส้ม ห้องละสามลูกค่ะ นี่นะคะ ห้องละสามลูก เรียบร้อยค่ะ จะไปใส่อีกห้องหนึ่งนะคะ ขออภัยนะคะ พี่ๆค่ะ หนูไม่ได้ ขออภัยนะคะ หนูไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมา โอเค มาค่ะ มาต่อกันที่ห้องที่สองนะคะ เดี๋ยวพลอยไปเอาผ้าขนหนูอีกหนึ่งผืนนะคะ อีกสองผืน มาแล้วค่ะ อันดับแรกนะคะ เราก็จะ พับผ้านะคะ ให้เป็นรูป ต่างๆนะคะ มันจะมีรอยแบ่งครึ่งแล้วก็ง่ายๆนะคะ การทำหงส์ การทำเป็นรูป ต่างๆนะคะ เพียงแค่จับปลายให้แน่นนะคะ แล้วก็หมุนหมุนหมุน
จริงๆงานพวกนี้นะคะเป็นงานที่แบบว่าใส่ใจรายละเอียดนะคะพี่ๆเขาจะเฮ็ดก็ได้บ่เฮ็ดก็ได้เนาะจ้าเนาะแต่ว่าพลอยก็อยากที่จะใส่ใจในเล็กๆน้อยๆนะคะวิธีการพับหงส์พับเป็ดพับอะไรก็ได้ค่ะพี่ๆอันนี้พลอยก็เรียนรู้เอาใน YouTube ค่ะก็ไม่ได้ไปอ่านตรงไหนนะคะก็ดูใน YouTube เอาว่าวิธีการพับอะไรง่ายๆอย่างนี้นะคะไม่ต้องอะไรมากมายเราก็พับทั้งสองห้องเลยนะคะพี่ๆค่ะอันที่หนึ่งอันที่สองเนาะพับไปให้เสร็จเรียบร้อยค่ะโอ้ยพี่ๆค่ะนี่แหละค่ะมือหนึ่งก็พลอยกับสิมึงออกจะวุ่นวายในเด้อค่ะดูเอาในคลิปนะคะทำง่ายๆเลยค่ะพี่ๆหนูก็เรียนรู้จากอินเทอร์เน็ตเหมือนกันค่ะแล้วก็เลยลองมาทำดูนะคะก็รู้สึกว่าเวลาทำงานอะไรแบบนี้ชอบของสวยๆงามๆมากๆเลยค่ะพี่ๆมีความสุขกับการทำงานมากๆเลยนะคะนะคะก็ช่วงประมาณบ่ายสองครึ่งแล้วค่ะเดี๋ยวประมาณบ่ายสามนะคะลูกค้าก็จะเข้าเช็คอินแล้วค่ะลูกค้าพักนะคะมีสองท่านค่ะเป็นอ่าเป็นแฟนกันนะคะพี่ๆค่ะส่วนลูกค้าผู้ชายของพลอยนะคะเป็นคนโนเวย์ค่ะผู้หญิงก็เป็นคนบุรีรัมย์นะคะพี่ๆยินดีมากๆเลยค่ะยินดีต้อนรับมากนะคะลูกค้าชอบเราก็ happy ค่ะพี่ๆค่ะนี่แหละค่ะลูกค้านะคะส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นชาวต่างชาติซะส่วนใหญ่นะคะที่มาพักบ้านพลอยก็แปลกใจเหมือนกันนะคะแต่ว่าจริงๆนะคะทำ Airbnb มาส่วนใหญ่ลูกค้าก็จะมีต่างชาติเยอะมากๆเลยค่ะนี่แหละค่ะเสร็จแล้วก็มาทำห้องสองนะคะแล้วก็เอาส้มมาไว้นะคะก็เป็นของเวลคัมเล็กๆน้อยๆค่ะพี่ๆค่ะเพื่อให้ความใส่ใจรายละเอียดเนาะค่ะเนาะ
เรียบร้อยค่ะ ห้องนี้นะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะพี่ๆค่ะนี่นะคะ บรรยากาศในห้องก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวพลอยเก็บมาฝากทุกคนก่อนที่ลูกค้าจะมานะคะ ลูกค้าจะมาช่วงบ่ายสามค่ะ แต่ว่าพลอยมาถ่ายก็ประมาณช่วงบ่ายสองนะคะเนาะอ่ะนี่นะคะ ในส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นที่เราเตรียมให้ลูกค้าค่ะ ก็คือเป็นเหมือน welcome นะคะ ผลส้มลูกละสามนะคะ แล้วก็จะมีรายละองรายละเอียดให้นะคะพี่ๆค่ะ ในส่วนตรงนี้โอเค เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ ที่นงที่นอนเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ห้องน้ำห้องน้ำก็เรียบร้อยค่ะพลอยเติม เอาไปล้างแล้วนะคะ body wash แชมพูค่ะ ทุกอย่างโอเคนะคะ ปิดไฟได้เลยค่ะ ห้องนี้ นะคะ โอเค นี่เดี๋ยวพลอยปิดตรงนี้ แล้วก็จะลงไปดูรายละเอียดข้างล่าง เรียบร้อยค่ะ ห้องนี้ ปิดแอร์ก่อนนะคะ โอเค ปิดไฟได้นะคะ แล้วก็ห้องน้ำห้องนี้ เป็นยังไงเอ่ย โอเค ห้องน้ำเรียบร้อยค่ะ ห้องนอนห้องนี้ เป็นยังไง เรียบร้อยนะคะพี่ๆค่ะเนี่ยเพียงแต่ว่าจัดตรงนี้ให้มัน เรียบ โอเค นะคะ เรียบร้อยค่ะ นี่นะคะ นี่จะเป็นระเบียงนะคะ จะเห็นเพื่อนบ้านแล้วก็บ้านยายค่ะ พี่ๆคะ นี่นะคะ จะเป็นประมาณนี้ ห้องนี้ก็เรียบร้อยดีค่ะ สะอาดนะคะ พลอยเอามาอัปเดตให้พี่ๆได้เห็นกันเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าลูกค้ามาอยู่ เก้าคืนค่ะ พี่ๆค่ะเก้าคืนนะคะ ลูกค้าอยู่เก้าคืน พลอยขอออกไป เหมือน จะมีน้องจิ้งจก มาอึใส่ นี่ อ่ะนี่นะคะ เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวพลอยเอาของ อ่ะโอเค ปิดไฟได้นะคะ ห้องนี้สะอาดเรียบร้อย ข้างล่างลงไปดูกันค่ะพี่ๆค่ะว่าเป็นยังไงนะคะ โอเค เรียบร้อยค่ะ นี่นะคะ ในครัวสะอาด ทุกอย่างโอเคนะคะ ทุกอย่างโอเค ในครัว ผ้านั่นนู่นนี่นะคะ แล้วก็พวก อันนี้ก็เอาไว้ให้ลูกค้าค่ะ ลูกค้านะคะ นี่ค่ะ เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวพอจะต้องไปตัดดอกไม้มาใส่แจกันก่อน นี่นะคะ การ ทำงานบ้านนะคะ แล้วก็จัดบ้านเพื่อจะเตรียมลูกค้ามาวันนี้นะคะ ช่วง บ่ายสามนะคะ พี่ๆ ตอนนี้ก็เป็นบ่ายสองนิดๆแล้วค่ะ เดี๋ยวหน้าลูกค้าก็น่าจะมาถึงแล้วนะคะ ใกล้แล้วเนาะ โอเคค่ะ พี่ๆค่ะ ก็ วันนี้ก็เป็นวันอีกหนึ่งวันที่เออ active ดีนะ <laughs> มีความแบบไปตรงนั้นไปตรงนี้นะคะเออชีวิตดูมีอะไรให้ทำเยอะแยะเลยนะคะ <laughs> นั่นแหละค่ะพี่ๆค่ะ ก็ถ้าใครชื่นชอบวิดีโอนี้นะคะ ก็อย่าลืมนะคะพี่ๆค่ะหรือมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะคะว่า พี่ๆมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับวิดีโอนี้เนาะค่ะเนาะวิดีโอนี้ก็ไม่มีอะไรมากมาทักทายกันนะคะ วันนี้วันที่ ยี่สิบแปด ตุลาค่ะบุรีรัมย์อากาศเย็นๆลมๆหนาวๆนะคะ ก็ช่วงเช้าเนี่ยมีฝนตกนะคะโอเคค่ะพี่ๆถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราเลยนะคะ สวัสดีค่ะ